สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนค่ะ อากาศหนาวบ่เนาะพี่น้องอยู่ทั้งบ้านหนาวบ่จ้ะอยู่พี่จะเป็นหนาวคักหนาวแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนาวหลายหนาวหลายยามเมื่อคืนหนาวจะว่าคดแล้วคดอีกคดปานใดก็บ่หายหนาวพี่น้องมันหนาวมันเย็นหลายนะเนาะพี่น้องเนาะมันเย็นนะค่ะเย็นคักเย็นแน่มายามกะเว้นฮ้อนฮ้อนบาดนี้พี่น้องฮ้อนหลายค่ะมื้อนี้เป็นวันที่อันยี่สิบแปดวันพุธที่ยี่สิบแปดนะคะวันพุธที่ยี่สิบแปดมกราคมพศสองศูนย์สองสามนะคะหรือว่าพศสองพัน สองพันยี่สิบสามเนาะค่ะพศสองพันยี่สิบสามเอิ้นจังซี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะขอให้ทุกๆคนโชคดีเด้อพี่น้องเอ้ยงวดที่เป็นงวดสุดท้ายแล้วโค้งโอ้ยขอโทษว่าเป็นงวดสุดท้าย <laughs> โค้งสุดท้ายค่ะโค้งสุดท้ายค่ะอีพรชัยภูมิเพิ่นให้มาค่ะเพิ่นบอกว่าบ่มีเพิ่มเติมล่ะเพราะว่าคัดให้เด็ดขาดแล้วเพิ่นว่าน่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดมาแน่นอนพี่น้องศูนย์เจ็ดหาซื้อบ่ต้องซื้อดอกบ่ได้บ่ถือบ่มีบ่มีค่ะบ่มีค่ะลอตเตอรี่ก็บ่มีอ่าใต้ดอกใต้ดาวใส่ก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยดังคักดังแน่ถ้ามันออกตัวนี้มากก็สิเสียใจกันหลายคนแล้วเพราะว่าซื้อบ่ได้เด้ก็สิสมหวังแต่แต่ผู้เพิ่นไอ้ซื้อลอตเตอรี่แหละถ้ามันออกล่างนะแต่ถ้ามันออกบนนี่ก็มันเดี๋ยวถือแต่ศูนย์เจ็ดมันแต่ว่าไอ้ตัวข้างหน้าศูนย์เจ็ดจักมันสิเป็นตัวใดจังซี่เนาะเผลอๆก็ได้รางวัลที่หนึ่งเลยแหละจ้ะพี่น้องเนาะเลขดังคักดังแน่นั่งวางไว้เลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยมันดังตั้งแต่อันหัวปีคักแท้จนบ่ฮอดทุกมื้อนี้โอ้ยบ่ต้องไปหาพี่น้องบ่ต้องไปเอ้ยบ่ต้องไปหาเลยมิดจัดค่ะสองตัวสองตัวบนล่างเพิ่นให้มาศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดค่ะพี่น้องสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่แปดค่ะเลขอีพอชัยภูมิงวดนี้บ่มีผิดเด้อค่ะเพิ่นว่าบ่ได้กักไว้เลยงวดที่แล้วเพิ่นกักไว้สี่หางออกเลยอันเพิ่นกักไว้ไอ้เพิ่นกักย้อนหยังว่าเพิ่นว่ามันสิหลายตัวเพิ่นว่ามันสิหลายตัวก็เลยบ่กล้าให้ก็เลยบ่ให้ว่ามันสิหลายตัวซั่นงวดนี้เพิ่นเลยป้อมให้มาเทื่อเดียวเลยหมดเท่านี้เพิ่นว่านะเนาะพี่น้องเนาะหมดเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อของอีพอชัยภูมิเพิ่นให้มาค่ะขอให้เขาเนาะพี่น้องเนาะสองตัวสามตัวก็ได้ว่าแต่ให้ถือเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่เฮาถือถือก็อย่าให้ถือแบบขาดทุนเด้อไอ้สำคัญถือที่ขาดทุนนี่มันหลายนะถือขาดทุนน่ะค่ะหลายจ้าโอ้ยสมัยตั้งแต่เก่าตะกี้ตะก่อนนั่นก็เคยคือกันก็เคยถือขาดทุน เนาะพี่น้องเนาะสมัยตะก้อนพุ่นหรอกว่า <laughs> ค่ะ บาดนี้ น้องเก้าจอมค่ะน้องเก้าจอมวันที่สิบหกยามมื้อเช้าเพิ่นสิให้ด่วนเด้อค่ะเพราะว่ากลางคืนวันที่สิบห้าเพิ่นจะต้องนั่งสมาธิ ค่ะพี่น้อง นั่งขอให้ ตัวเลขให้ญาติให้ให้ให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ล่ะค่ะ น้องเก้าจอมบัวใหญ่เนาะค่ะเนาะน้องเก้าจอมบัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะงวดเมื่อกี้นี่หลุดค่ะคือหลุดก็ว่าหลุดเนาะงวดนี้คิดว่าคือสิบ่หลุดแน่นอนค่ะ ห้าสี่เก้า ค่ะพี่น้อง บาทนี่เพิ่นให้หางเดียวเด้อก่อนนั่นเนาะบัดนี้เพิ่นเพิ่นให้ห้าสี่เก้าตัวเดียวโคโลเด้อค่ะเด้ออันนี้นั่งเป็นผู้อัน ตัดให้ได้นี่ค่ะห้าห้าสี่ ห้าเก้าสี่เก้าแล้วนี้นั่งตัดให้ก็แต่ว่าตอนเพิ่นให้เพิ่นให้หางเดียวนี้เลยค่ะ อีกประสามมือสี่มือเพิ่นก็ให้มาอีกหางนึงเนี่ยค่ะ เจ็ดสี่เก้าค่ะ เพิ่นให้เท่านี้ค่ะพี่น้อง บาดนี้อันแล้วก็เพิ่นก็ให้อันนี้อันนี้เพิ่นให้มาได้นี่ได้อห้าศูนย์นี่ ค่ะ ห้าศูนย์เนี่ยแต่ว่าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเนี่ยนั่งตัด นั่งตัดให้หมดค่ะให้กะว่าคันออกสองตัวภายในเนี่ยมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้าภายในสี่ห้าเจ็ดเก้านี่คันออกสองตัวมาว่าว่าสิบนหรือล่างนี่ก็สิบ่พลาดเนาะ นี่นั่งกลับให้ได้หมดแล้วก็เนาะกลับมาแล้วเด้อเว้าให้ฟังตามความเป็นจริงว่านั่งเป็นผู้เขียนกลับเองค่ะพี่น้อง บาดนี้ต่อไปค่ะ ต่อไป คือต่อไปต่อไปกันนั่งต่อไปต่อไป <laughs> ค่ะ ปูลึกลับค่ะ ปูลึกลับเพิ่นให้มานี่เด้อค่ะเด้อใบแรกปูเพิ่นให้สามมาสามตัวเพิ่นให้เจ็ดห้าสาม เจ็ดศูนย์สามแปดห้าสามแปดศูนย์สามค่ะพี่น้อง เลขล่างเพิ่นให้แปดหก ก็จะลืมแปดเก้าเด้อค่ะ แล้วก็หก แล้วก็หกศูนย์ก็อย่าลืมเก้าศูนย์ค่ะแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะที่เพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องอย่าลืมหกหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ ตัวเดียวกันโคโลเลยค่ะพี่น้อง ตัวเดียวกันโคโลค่ะ บาทนี้บาทนี้เลขด่วนของเพิ่นค่ะนั่งไปธุระตั้งแต่เช้ากับพี่น้องบาดนี้กลับมาปู่เพิ่นโทรมาค่ะแต่ว่านั่งบ่ได้รับสายเลย นั่งกลับมาจากธุระแล้วก็มากวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างซ้ำอีกก็ เฮ็ดเรียกเลี้ยวแล้วก็เลยกินข้าวเช้ากินข้าวเช้านั่งเขามาก็เลยมาโทรหาปู่ ปู่เพิ่นรับสายนะคะพี่น้องรับสายแล้วเหมือนเนาะแล้วเพิ่นให้มานี่โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ ปู่ลึกลับกับเพิ่นฟันท่งให้นะก็นอตะวานี่เพิ่นไอ้ไอ้ได้ตัวนี้มาจ้ะเพิ่นได้มาห้า สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าสองห้าเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าห้าพี่น้อง วันนี้ ก็เลย ปู่เพิ่นคุยกันกับสาวดำว่าอัน เนี่ยล่ะเก้าเก้ามันเป็นหกมันเป็นหกหกกันนะว่าข้าสันก็ต้องเขียนเจ็ดหกหกนำ บัดนี้ศูนย์ห้าห้าเพิ่นบอกว่าหาหาหานี่กับสองตัวเดียวกัน ก็เลยเขียนเป็นศูนย์สองสองค่ะเลขล่างเพิ่นฟันท่องให้หางเดียวเลยค่ะนี่ค่ะ ฟันท่องให้หางเดียวเลยค่ะหนึ่งสี่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะโอ้คันออกหนึ่งสี่มานี่สิมีผู้ถือหลายปานใดเพราะว่า อยู่ในอันช่องของนางนี่ มีให้มีตั้งแต่ให้ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ค่ะแต่ว่าไอ้หนึ่งสี่นี่หอก็ให้พอปู่ลึกลับหอตาให้นี่ก็หางเดียวนี่ ค่ะ หางเดียวเนี่ยปู่ลึกลับให้มาแน่นอนเพิ่นว่าค่ะ เนาะพี่น้องเนาะมาแน่นอนเพิ่นว่านี่เพิ่นวางสั่นเนาะค่ะเนาะเอาว่าว่าตามเพิ่นแล้วค่ะ ว่าตามเพิ่นเว้าตามเพิ่นนะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามาแน่นอนค่ะสำหรับหนึ่งสี่ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีนี่นะจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะได้นำอาหารสรรหาแนวทางมาฝาก พี่น้องเหมือน เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ปูชัยวานค่ะวันนี้ ปูชัยวานค่ะ ปูชัยวาน ปูชัยวานเพิ่นให้มาหางเดียวตั้งแต่ต้นเลยพี่น้อง บน ศูนย์เจ็ดสอง เลขสองตัวเพิ่นให้เจ็ดสองเท่านั้นค่ะ แล้วก็ ล่างเพิ่นให้แปดสามแล้วก็เก้าสี่เท่านั้นค่ะพี่น้องปูชัยวานค่ะ หางเดียวโดยที่บ่ต้อง บ่ต้องย้ำอีหยังทั้งสิ้นเพิ่นว่านะ บ่ต้องสนใจอีหยังทั้งสิ้นเลยเพิ่นว่านะ หางเดียวเท่านี้มา ปูชัยวานเพิ่นจัดไปแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นจัดแล้วเด้อปูชัยวานน่ะ เพิ่นจัดไปแล้วจัดไปแล้วค่ะ ปู่นี่เพิ่นเฮ็ดปั๊บเพิ่นก็ให้ลูกหลาน พี่น้องลูกหลานจัดการเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะเพิ่นจัดให้จัดการแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้ ช่องที่เพิ่นให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ทุกช่องแล้วก็ช่อง YouTube ที่ไปเอาน้ำเพิ่นน่ะก็เพิ่นให้ให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะค่ะบาดนี้ อาจารย์อาจารย์หญิงนะคะอาจารย์เป็นผู้หญิงนะคะอาจารย์ผู้หญิงเป็นสาวสวยผมยาวขาว สูงงามอาดหลานเลยพี่น้องเพิ่นให้ให้เป็นงวดแรกค่ะของเพิ่นเขาทุกงวดแต่ว่าเพิ่นบอกว่างวดนี้หอตั้งให้ช่องสาวดำมาเป็นงวดแรกงวดก่อนเพิ่นว่าสิส่งให้แล้วเพิ่นเพิ่นทักมาในไลน์อยู่ค่ะแต่ว่าสาวดำมัน อ่าเพิ่นสิไปพ้อคลิปที่สาวดำบ่ได้บอกอ่า เบอร์โทรค่ะ มาพ้ออีกอีกคลิปนึงเจ้าค่อยได้เบอร์โทรสาวดำเพิ่นเจ้าค่อยแอดมาหาค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดนะคะของสาวดำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาแล้วค่ะนี่ให้เป็นงวดแรกแล้วเพิ่นก็สิให้ทุกงวดค่ะ อาจารย์อลิสาค่ะเพิ่นให้เลขวิ่งวิ่งนี่คือวิ่งทั้งบนทั้งล่างเนี่ยค่ะวิ่งบนล่างเลยก็คือสองศูนย์แปด สามโตค่ะพี่น้อง บนเนี่ยได้ออกสองศูนย์แปดซะเด้อล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมันอีหยังก็เกิดขึ้นได้มันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ เพิ่นบอกมาว่าจังซั่นน่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอาจารย์อลิสาเพิ่นให้เป็นงวดแรกแล้วเพิ่นก็สิให้อีกทุกงวดต่อไปพี่น้องเลขเพิ่นสิมีแค่เท่านี้จ้ะ สิมีบนล่างแล้วก็เลขวิ่งก็สิมีสามตัวทุกงวด แล้วก็สองตัวบนล่างก็สิมีสี่สี่ตัวกับบางเทื่อก็เข้าล่างบางเทื่อก็เข้าบนบางเทื่อก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่ามีเลขสี่หางเท่านี้เด้อค่ะเพิ่นว่า มีเลขสี่หางเท่านี้ค่ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขเนาะค่ะเนาะมีเขามีหลุดแล้วแต่ดวงบุญวาสนาของเฮานำกันเนาะคันดวงเฮาดีก็ซื้อไปมันก็ถูกแล้วพี่น้อง เอาขอให้ดวงดีทุกคนค่ะคนที่เข้ามาดูขอให้ดวงดีกันทุกคนนะคะ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ไข้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ อ่าจังใดจังใดก็อย่าลืม ค่ะเนาะซื้อให้ถือเด้องวดนี้เอาให้ถือเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้ถือค่ะ เอาให้ถืออย่าได้ยินคำว่าบ่ถือเด้อพี่น้องไอ้มันเสียใจ เรียกกับสี่หางนึงเด้เนาะของเพิ่นก็ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดนี้ ถือสามตัวเด้อพี่น้องเอ้ย จังไดจังไดก็ต้องให้ถือต้องถือแท้ๆงวดนี้ เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะเอฟ
ต้องถือคักๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ซีที่รักทุกๆท่านสวัสดีเอฟ ซี
ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภ อืม อย่าอย่ามีคำว่าผิดหวังขอให้สมหวังกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะขอให้โชคดีโชคดีค่ะ สาวดำก็รวบรวมให้หมดแล้วเนาะ ของอาจารย์อาริสานี่เพิ่นรับประกันให้ได้เพิ่นฟันธงให้พร้อมเด้อค่ะเด้อ ค่ะลองเบิ่งค่ะเนาะบ่เชื่อก็ ให้แบ่งใจมาจักหน่อยค่ะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดสามค่ะพี่น้อง อาจารย์อาริสาอาจารย์ผู้ยิ่งเด้อค่ะซื้อมวนเนาะอาริสา อาจารย์อาริสาค่ะถือทุกงวดเพิ่นว่าน่ะ ถือทุกงวดค่ะลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีแค่สี่หางนึงนี่ ถือสิงวดนี้สิถือบ่มาหาเฮานี่บ่ทันมาหาเฮาเพิ่นถือก็มาฮอดเฮาแล้วสิถือบ่พี่น้อง เนาะ จะลืมค่ะสิบบาทก็เอาไว้เนาะเนาะลอตเตอรี่ยังละใบก็ยังดีเนาะก็เพิ่มเป็นรางวัลที่หนึ่งขอให้ทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้อย่าลืมนะคะน้ำใจส่งกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะโชคดีทุกคนจ้า